โอ้ล้วงสุดบูมเลยครับ นี่ขนาดเจ้า xcmg นี่ถือว่าบูมยาวแล้วนะครับ โอ้ ยืนตรงนี้ล้วงไปสุดบูมเลยครับ สุดๆไปเลยครับผม เนี่ยรถที่ทรงพลังรถเป็นรถใหม่ครับทำงานอย่างลำบากเลยเนาะถ้าเป็นรถที่ อายุมากๆนี่ ทำไป โซ่หลุดไป ไฮดรอลิกแตกไปเนี่ยตายครับผมเนาะ ยากเลยครับผม <laughs> เจ้าพอเหลือเลยถอดเสื้อขับเลยครับ โอ้ xcmg ครับถึงจะอืดนิดๆครับถ้าเป็นรุ่นนี้แต่ว่าเรื่องของพละกำลังนี้เหลือๆครับ เรื่องของพละกำลังในการขุดเจาะนี่โอเคมากครับเนาะ เพราะว่าผมเท่าที่คุยกันหรือว่าที่ใช้รถมาครับเนาะคันนี้ รุ่นนี้จะอืดครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัว 135B นี่ พละกำลัง แล้วก็ความเร็ว หรือว่าความเร็วดีกว่าเนาะความเร็วจะเร็วคล่องตัวกว่านี้เยอะครับ โอ้โหเนี่ย บ่อนี้ฮะเปิดบ่อแรกของท่านนิผู้ใหญ่นิพนธ์ครับ อลังการงานสร้างนะครับผม กับงานของพวกเรา เดินอยู่บนชั้นดินเดิมครับ ให้ เพื่อนๆได้ชม หลายๆมุมครับผมเนาะในการทำงานของรถครับจะลงไปด้านล่างด้วยครับ มีตาน้ำซึมมาเล็กน้อยฮะ โอ้ชุบ จะโกยตรงนี้ขึ้นไปให้เยอะที่สุดครับแล้วก็เดินลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะเจาะอีกรอบหนึ่งครับผมเนาะ วันนี้ บ่อนี้ความยากของบ่อนี้ครับเรียกว่าความยากของบ่อนี้ครับ ไม่เป็นไรครับบางบ่อก็ขุดง่ายครับ บางบ่อก็ขุดยากไปเรื่องปกติครับ รูปแบบของบ่อรูปแบบของพื้นที่มันอาจจะต่างกันครับเนาะ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ครับ โอ้ ผมวันนี้ว่าตรงนี้ลึกลงไปเนี่ยประมาณ4 เมตรกว่าแล้วครับนี่เพราะว่าสุดบูมนะครับถ้าว่า3 เมตรไม่ใช่ครับ สุดบูมเลยครับผม เหลือๆเลยครับ ความยากก็คือนี่แหละทักษะและ การจัด ตำแหน่งการยืนรถแล้วก็เรื่องของวิธีการขุดนี่แหละครับ ขนาดได้เจ้า คำโตครับ xcmg คันเบิ้ลเริ่มเลยฮะเนาะ แล้วก็เรื่องของขี่ที่ใหญ่ติดปีพร้อม ยังทำงานออกมาลำบากเลยครับ ไม่รู้ว่าตลับเมตรอยู่ไหนอะ ถือว่าดินนี่ขุดไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับแต่ว่าเรื่องของ รูปร่างบ่อครับที่ใหญ่ รูปแบบบ่อที่ใหญ่ครับมันทำให้ เรา ทำงานช้าครับผมเนาะ แต่เราก็มาทดเวลาตรงที่ทำคลองไส้ไก่ครับเพราะคลองไส้ไก่มันสั้นนะครับเนาะ ก็มีได้ดีได้ ก็มันก็มีทั้งสองอย่างนะครับมีข้อดีข้อเสีย ตามรูปแบบเลยครับนี่ฮะ ดูพละกำลังของเจ้า xcmg ครับ สุดบูมเลยครับผม บูมเลย อันนี้มันสูง ว้าเนี่ยฮะเจ้าปีก ชืดครับฝีมือเหลียวบุรีรัมย์ของพวกเราครับ ชืดครับ เหลียวตรงนี้กุยได้อีกไหมนิดนึงมันต่ำไป
เสริมมาข้างบนไม่ดีกว่าพี่
ฮะ
เสริมมาข้างบนน่ะ
บอก จะเสริม
แต่ว่าเขาก็บอกอยู่ว่ามันขาดแค่30
ฐานบน
เซน
ก็ให้เราโกยลงบอก
ครับเนี่ยก็เขาจับระดับให้ก็จับระดับเขา
แต่มันนั่นแหละ เพราะเขาดึงไปให้ลึกครั้งที่สองไงเพราะว่าเราไม่ถึงไง จริงๆต่อไปถ้าเราขุด อะไรนี้เราก็จะเอาข้างบนให้มันลึกหน่อย เพราะว่ามันจะได้ง่ายทีนี้พอเราไปถึงว่า มันเลยยันมาอยู่ข้างล่างข้างล่างลึกเนาะ นี่ตรงนี้มันไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
เสริมมาข้างบนดีกว่าง่ายพี่
บอก โอ้
ถ้าเราเกาหมดมันก็ต้องไล่เกาเขา
ไล่เกาใหม่เหมือนเดิมตอนนี้ฮะพื้นที่ของแปลงนี้มันไม่เสมอกันครับเลยทำงาน ยากหน่อยอ่ะ โอเคครับทีมงานพวกเราครับลุยกันต่อ เนี่ย เพราะว่าแปลงตรงนี้มันมีสูงมีต่ำครับเลยมันทำงานลำบากครับไล่ระดับยากครับเนาะ ไล่ระดับยากหน่อย ไม่มีปัญหาครับพอเลี้ยวก็จัดการได้ครับแต่ว่าต้องมาคุยกันครับจะเอาแบบไหนครับผมเนาะ มาดูกันใกล้ๆครับผม กับเจ้าฟันปีศาจครับ อืดครับนี่ฮะพละกำลังเหลือๆครับ ทำงานโคกหนองนาครับต้องมีทักษะเรื่อง การคิดเนาะต้องอ่านเกมไปเรื่อยๆครับขุดไปอ่านเกมไปครับ โอ้โห ก็ทำงานตามแบบครับ โอ้โหครับคำนี้ครับผม เกือบเต็ม2 คิวครับคำนี้ โอ้โหครับ พละกำลังเหลือๆครับเจ้า xcmg ครับผม อ๋อ อืม อืดครับโอ้โห เหลือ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 เลยครับเลี้ยวเลี้ยวเหลือเหลือเลย ด้านล่างก็ดันมีน้ำซึมครับมันก็จะทำงานลำบากนะครับตาน้ำครับเจอตาน้ำแล้วแฉะฮะ ต้องขยักขึ้นครับผม นี่ขนาดเราใช้เจ้าฟันปีศาจนะครับ ฟันที่แหลมกำลังแหลมนะครับตอนนี้กำลังแหลมได้มาแหลมได้ที่เลยครับ นั่งแหลมคมได้ที่เลยครับ โอ้ นี่ฮะดูฮะ ดูพละกำลังของเจ้า xcmg ครับ เหลือๆครับผม ดูครับดูความน่ากลัวของฟันเนี่ยผม กำลังแหลมได้ที่เลยฮะ ถูกของคนขับครับถ้าเรามัวแต่เกาให้เท่ากันทุกคนก็ต้องเดินเกาทุกที่ครับ เพราะว่าพื้นที่ไม่เสมอกันครับเนาะ พื้นที่ดินเดิมไม่เสมอครับพื้นที่มันต่ำครับมีต่ำมีสูงครับทำงานลำบากครับผม ต้องมีทักษะในการทำงานครับทำงานตายครับผมเนาะ ทำไม่ถูกใจใครแน่นอนเพราะว่าพื้นที่ไม่เสมอกันครับ ให้ดูกันยาวๆแล้วครับ มาแล้วก็ได้ถ่าย YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมครับนี่ฮะกับการทำโคกหนองนาของพวกเราครับฝีมือทีมงานพวกเราครับเนียมกิ๊บครับนี่ให้เดินดู มีแบบรูปแบบมีทรงฮะเนาะรูปทรงที่ใหญ่โตอลังการเหลือเกินครับผม อลังการงานสร้างเลยครับผม กับโคกหนองนาแปลงนี้ครับ control โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับ จัดการบริหารแปลงนี้คนเดียวครับ อยู่คนเดียวครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับ ทีมนักขุดโคกหนองนาโมเดลครับแล้วก็งานหลายๆด้านหลายๆอย่างครับเนาะ ทำงานหลายๆด้านพวกเราทำงานหลายๆหน้าครับ เอาทุกอย่างครับที่เรื่องก็เป็นการขุดครับที่เกี่ยวกับรถขุดครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ